ท่านผู้ชมเจ้าขาถ้าเกิดฝันแบบนี้เรียกว่าลางบอกเหตุค่ะ คุณขาแสดงคุณเป็นคนมีพรสวรรค์ คุณเป็นคนมี sixth sense ค่ะ คุณเป็นคนที่มีบางอย่างเนี่ยมาเตือนให้คุณได้รู้ล่วงหน้าค่ะเขาบอกคนแบบนี้โดยส่วนใหญ่เป็นคนที่สร้างบุญมาโดยตลอด คนโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดฝันแบบนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีความเมตตา เป็นคนสร้างความดี เป็นคนช่วยเหลือคน หรือเอาง่ายๆเป็นคนที่ไม่ขาดกับเรื่องการทำบุญการเสริมสร้างสิ่งดีๆคุณขาแสดงคุณเป็นคนดีนะคะนั้นดิฉันแนะนำแบบนี้ค่ะถ้าเกิดในกรณีฝันแบบนี้ครั้งต่อไปฮะนะฮะฝันว่าไปสถานที่ใดที่หนึ่งก็ตามเนี่ยคุณรอดูรอชมฮะเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสเอ๊ะฉันเคยฝันแล้วเนี่ยเอ๊ะที่นี่ฉันเคยมาแล้วคุณขาเขาเรียกมันเป็นจิตนิมิตฮะถือว่าฝันดีนะคะคุณขา
ท่านผู้ชมเจ้าขาสำหรับใครหลายคนนะคะ อยากจะได้ซิมเบอร์มงคลค่ะ หรืออยากได้ลายเซ็นมงคลนะคะ อยากให้อาจารย์ออกแบบโลโก้ หรือใครอยากจะดูดวงตัวต่อตัวค่ะ สามารถจะดูรายละเอียดจากด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง